ไหมนะผมจะบอกให้ว่านี่ก็มีแผลก่อนนะครับ นี่ก็มีแผลมานะผมกว่านะครับ ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศสวยๆไปก่อนครับดูลิงว่ายน้ำนะครับ ยังมีการมาชม ตายแล้วเนี่ย
กันกิ่งหักแล้วก็
นึกว่าตลาดน้ำ ผ่านไป 4-5 ลำแล้วนะครับเนี่ย ไม่ตกแล้วปลาไอ้เหี้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันที่แก่งกระจานเหมือนเดิมนะเราก็มารอไตแต่ว่ามีปัญหาใหม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่รู้นะครับว่า ลำไหนของไตไหนนะ ของก็เลยต้องกระจัดกระจายกันอยู่ตรงนี้นี่ปกติแล้วเราจะ ขึ้นท่าตรงนู้น แต่คราวนี้น้ำมันแห้งจัดๆเลยนะครับวันนี้ฝนขาดช่วงระยะหนึ่งเลยนะครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ซึ่งก็ต้อง ก็ไกลอยู่อะไกลจากปกตินิดนึง เมื่อกี้ระหว่างรอไต่มานะครับก็มาวอร์มเล่นนะมีไอช่อนใหญ่เลยนะครับไอโบ้กระโดดเข้ามาชาร์จตามเพียว ปลาเข็มอะ
มีจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้
กัดจริงกัดจริง
มีจริงมีจริง
ก็พร้อมออกเลยแล้ว มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านไหมครับ
หิวข้าวมาก
หิวข้าวมากโอเค สวัสดี
พักให้ มาพักไม่ได้ แต่ถ้าแกจะเดินไล่ก็ได้
อาจจะเลยนะ
เอาตอนขาตั้ง แบบนี้เราจะติ้งขาตั้งแบบนี้พอดีล้วงได้ ลงเล่นกักเล่นอะไร
นี่ไง
อ้าว
โอ้โห คันอย่างนี้ มีไซส์มีไซส์
เห็นตัวกระสูบแล้ว
มีไซส์มีไซส์นะครับ
ใจ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ไม่ขี้เลเลยอยู่แอลไอ้ขี้เลเลย เปิด
<laughs> นี่นะครับทุกคน ปลอดภัย และแล้วฉันก็รอดแห้ว <coughs> ขอปล่อยไป ตามสภาพ นี่ อ๋อลืม นี่นะครับเทคนิคนะ เทคนิคนะครับผมถ้าปลาเงียบๆนะครับก็ให้เอา gripper นะครับหรือว่าเอาสวิงนะไปแอบไว้เลยนะ ให้มันไม่รู้นะ เทคนิคนี้ผมใช้ได้ผลมาหลายคลิปแล้วนะครับ บอกว่าเอา gripper เข้ามาแอบนะแค่ gripper เข้ามาแอบแล้วผมแฟนผมก็ได้ปลากระสูบไซโลมากว่าแล้วนะโหอย่างใหญ่อะ ได้กระสูบมาแล้วนะครับผมมาเชยชมนะนี่ใช้แบบไม่ขี้เหร่เลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะทำการปล่อยน้องไปนะครับวันนี้ เราช่วงเวลาของ
ตีเลย
ทุกๆปีนะ
เจอไม้ค่ะว่ามัน เราตีหลายๆไม้แล้วมันไม่กัดเราค่อยย้ายไม้
<coughs> ช่วงตั้งแต่ พฤษภานะครับผมไปจนถึงกันยานะครับ
ตีสองไม้สามไม้ยังกัดยังโอเคอยู่ยังไม่ตี
จะเป็นช่วงของปลากระสูบขึ้นน้ำมาผสมพันธุ์นะครับผมก็ เป็นช่วงน้ำแดงพอดีนะครับผมสีกำลังสวยเลยนะครับช่วงนี้
เดี๋ยวเขาก็วิ่งลงน้ำ เป็นช่วงของเรือผ่านแต่ไม่ใช่ปัญหาของเรา
โอเค อ่ะให้เจ้าของไปปล่อย
กินน้ำสักเหลือนึงก่อน
เอา
อุ้ยน้องอยู่สะบัดดิ
ปลา เอามือช้อนท้องนะครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับเอามือช้อนท้องก่อนแล้วค่อยปล่อยปลานะครับผมรอให้ปลามันประคองได้ก่อนนะ จับท้องมาดีๆปะแล้วก็เอานีบออกมา ระวังปล่อย gripper ไปด้วยนะ
เออว่ะไม่ได้ใส่
เอา ปล่อยแต่ปลาอย่างเดียวพอ
ออกยัง
ยัง ไปแล้ว
โอเค ทีนี้ด้วย นี่ วันเลยนะ เพราะว่าคันใหญ่ผมฟู่หนักมากแบบแก้ไม่ได้อะก็เลยต้องเอ้ยนี่ไงอุ้ยโอ้โห โอ้โหกำลังเมือง้าง เบ็ดง้าง ท่านผู้ชม เบ็ดง้าง เชี่ยเอ้ย อะไรครับเนี่ย ดูมันง้างดิ เนาะเพราะมันกลับหมดเลยนะ
ใช่
มันเนี่ยมันปลารวมฝูงนะครับมันขึ้นหมดเลยนะ
ปลามันขึ้นรอบ ปลามันขึ้นรอบเราไม่รู้ว่าปลามันจะมาปลามันไม่ได้อยู่นิ่งๆปลามันวิ่งขึ้นวิ่งลงตัง
ใช่ ยังไงก่อนจะมาออกทริปนะครับผมเช็คให้ดีนะครับ ตัวบ่งตัวเบ็ดของคุณดีหรือเปล่า ตีได้หมดเลยนะครับผมตีไม่ถึงนะผมให้แฟนตีอยู่ข้างหน้าแทนนะแต่ผมตีอยู่ข้างหลังเอง ปลาไม่ชอบมากินจังหวะเรือมาทุกทีเลยสองตัวเลย
ไม่ทำตัว
นี่ไง
ปลาไหม
ใช่ปะ
ไม่ใช่
<laughs>
นิ่งนิ่งประสบการณ์เยอะช่วงนี้ประสบการณ์เยอะ <laughs> ติดเกี่ยวหินเกี่ยวหิน
นั่นแหละดูไว้นั่นน่ะตี
โดนเปล่า
ให้ได้แบบนั้นแหละ
นี่นะครับ
แล้วถึงจะได้ปลา ปลาน้ำไหลมันจะเป็นแบบนั้น
น้ำไหล
ปลาน้ำไหลขึ้นหน้าผา
มาดูกันครับว่ากระดีใหญ่กับปักกับคัน UL นะวันนี้ผม UL ทั้งวันเลยนะ
ดูสี
สูสีหรือเปล่าเนี่ยสูสีอยู่นะ นี่ไงโดน ปะปาน ปะปานชิบหายแล้วกู ชิบหาย ชิบหายมาก
ไปได้ตรงนู้นน้ำนิ่ง ดูไหวไหมผมว่า ย้ายมาตะลิงนะ
ไอ้เหี้ย หนังชีวิตสุดๆ โอ้โหไม่ใหญ่มากโอเค UL นะครับผมตกปุ๊บกัดปั๊บ โอ้ย โอ้โหอันนี้สบายใจ
สบายใจ
อันนี้สบายใจเลยจ้า อมทั้งตัว อมทั้งตัวดูสักก่อนอมทั้งตัวด้วยครับอร่อยขนาดไหน อมทั้งตัวเดี๋ยวจะมาแนะนำหมายให้ดูนะ หมายจะเป็นชายหาดแบบนี้นะมาตั้งแคมป์กันได้นะครับผมฝั่งตรงข้ามจะเป็นหน้าผาหินนะครับผมอันนี้เหมาะกับการตีกระสูบมากน้ำต้องไหลนิดนึงนะสีน้ำกำลังดีครับไม่ใสเกินไปไม่ขุ่นเกินไปเนอะพี่ทิพย์นะ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นเหยื่อปักดำตื้นนะเพราะว่ากะจะเอาติดตลิ่งนิดนึงนะครับส่วนแฟนผมจะใช้เป็นเหยื่อ อะไรวะปะ กระดี ใหญ่เลยอันนี้กระดีประมาณเกือบ18 กรัมนะครับผม ประมาณ18 กรัมได้ฮะ18 กรัมได้นะครับ ก็ผลงานก็มีมาเรื่อยๆเลยนะแทบจะถ่ายไม่ทันเลยนะครับตอนนี้ นี่พาไปดู โหสวยมากนี่สังเกตได้ว่าตรงไหนที่แบบ มีฝูงปลาเล็กๆอยู่นะครับผมจะมีปลากระสูบอยู่ฝั่งตรงข้ามนะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ค่อยดีแล้ว จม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 ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะเพิ่งนะปะ
แค่การลวกเฉย
นี่จะมี รอยเท้านะครับผมมาเช็คหมายให้แล้วนะน่าจะเป็นหมาเจ้าถิ่นนะครับผม
รอยเท้าเยอะเลยนะ
ที่ไหนแนะนำหน่อยว่าถ้าสมมติว่าเราปวดขี้ตรงเนี้ยเราขี้ตรงไหนดีเหมาะสมที่สุด
ฮะ แหวกเข้าไปในป่าได้ไหม
เฮ้ยไม่คันเหรอ
ฮะ
ไม่คันเหรอ
ไม่คันแล้วก็แหวกเข้าไปเอาอาจจะคันหญ้า
คันหญ้าเหรอ
หมายถึงว่าหญ้าสี่ตูดเราก็คันไง
แล้วมันจะไม่ เอา
<laughs> ย้ายมัน
ยาสีตุน
แล้วก็แหวก
แหวกๆหน่อย
ช่าง ได้
นั่งสบายพอดีเลยนะ นี่ก็ครับเทคนิคจากไตเรือนะ
ไป เหยียบ
นี่นะครับเทคนิคนะครับผมจะทิ้งน้ำลึกไว้ให้แฟนตกนะครับเป็นแฟนตกกระดีนะส่วนผมจะเอามาเอาน้ำตื้นตรงฝั่งหัวหาดแทนนะครับ
ได้
ก็แบ่งๆกันนะครับหมาย มีให้ใช้จะได้ไม่ทะเลาะกันนะ เราคุยกันได้ของอย่างนี้ ใครอยากได้ตำแหน่งไหนก็บอกเพื่อนเมื่อกันเขาจะได้เล่นเหยื่อที่ถูกต้องนะครับผมไม่อยากมีตัวโฉบนะครับเมื่อกี้เห็นสีข้างขึ้นมาเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตีให้แม่นนะครับผมตีติดตลิ่งได้ยิ่งดีนะครับตามซอกหินนะครับบางทีมันแอบอยู่ตามซอกหินนะเพราะว่ามันก็แบบระแวงอะเนาะด้วยความที่แบบว่า น้ำก็ยังไม่ได้แดงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยังมีพวกแบบนกอะไรเจ้าถิ่นอยู่ เยอะ ยังไงก็ตีด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าประมาทนะครับผม ถ้าน้ำแดงมาก็ให้รีบหนีนะ โดนอีกแล้วโอ้โห โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมกำลังไป ผมกำลังไป กำลังไป ไอ้เหี้ยจม
ใจเย็นเดินสันนี้เดินสันนี้เดินสันให้แห้ง
ไปไหนอะ มาแล้ว โอ้โห ไซ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ลากขึ้นมาลากขึ้นมา โอ้โห
ไม่เบรก
เดินไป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 ข้างหน้า เดินไปเดินไปอีก งัดขึ้นงัดคันขึ้น งัดขึ้นโอเคลากขึ้นมา โอ้โหไซ โอ้โหนี่มัน โอ้โห โอ้โหอย่างใหญ่ดูขาผม ดูเท้าผม
แอลเกินตัวนี้
โอ้ย
โอ้โห
นะคะมันเปิดแขนตัวเนี้ย
โอ้โหเป็นไงบ้าง
เปิดแขนครับ
ปวดแขนครับ น้องนะครับผมน้องใช้โลกว่านะโลครึ่งโลหกโลเท่าไหร่ได้เนี่ย
นั่นแหละลงขึ้นไปนี่แหละ
โลครึ่งขึ้นไป
ใกล้เคียง2 โลเลยตอนนี้หนา
โอเคเอา gripper ออกก่อน
หนายาว
เอา gripper ออก โอเคอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเกี่ยว
อะไร
หลังเกี่ยวหลัง
เดี๋ยว
โอ้โห
อ่ะ ตกคัน UL นะครับผมทั้งวันนะครับผมเดี๋ยวแฟนผมให้เป็นคัน 10-20 แล้วก็ใช้เหยื่อใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้ปลามากกว่ากันนะครับวันนี้ <laughs> นี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห หนังชีวิตอีกแล้วครับท่านผู้ชม หนังชีวิตอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลอดภัย ดีดนะครับโอ้โหปลาแม่งอย่างสวยช่วงนี้ โอเคปล่อยไปได้
บ๊ายบาย แม่ไปกินคันนู้นต่อ
กินลึก
นี่3 เท่าแล้วนะจ๊ะ นึกว่าตลาดน้ำ
จอหลออะไร
ผ่านไป 4-5 ลำแล้วนะครับเนี่ยยังไม่ได้ตกเลย ไม้ก็สวยมากนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันขึ้นลมสงบแป๊บนึงนะเพราะตอนนี้แม่งคนเยอะจริง ฮิตยอดฮิตครับผมเพราะว่าตอนนี้ทุเรียนแก่งกระจานออกนะครับทุเรียนต้นน้ำออกนะใครที่เคยได้ชิมนะผมก็จะรู้ว่ารสชาติอร่อยมากนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เขื่อนแก่งกระจานนะครับตอนนี้เป็นตลาดน้ำแก่งกระจานนะครับ เรือผ่านไปผ่านมา 6-7 ลำแล้วนะครับผม <laughs> มาอีกแล้วครับ นำไปแต้มที่4แล้วครับผมตอนนี้โอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นผมไม่เก็บนะครับผมปล่อยทุกตัวนะครับรอบนี้ให้ไปผสมพันธุ์กันโอ้โหดูขนาด กูรู้แล้วว่าทำไมมันถึงกัดของพี่ไม่โดน <laughs> กัดไม่โดนสักที
นี่ค่ะ
โอ้โหวิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ด
กลับไปที่เดิมไปบอกเพื่อน
กลับไปที่เดิมไปบอกเพื่อนสวยแล้วตกไม่ได้แล้วปลาผ่านเรือผ่านแล้วมันจะไม่กัดนะครับไม่ใช่นะครับเมื่อกี้เรือผ่านไป 4-5 ลำแล้วก็ยังกัดอยู่นะครับกัดดีด้วยนะครับ โอ้โหกัดไม่พักเลยนะซ้ายทีขวาทีนะครับผมมีผมคนเดียวนะครับที่เงียบกิ๊บ <laughs> ไม่เป็นไรครับพยายามกันต่อไปของอย่างนี้ไม่มีอะไรตายตัวนี่ นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม สวยงามมาก เพื่อนตรึมเลยนะครับผมฝั่งนู้นอยู่นู่นนี่นะครับ กับปลากดหนึ่งตัวโชว์ใหม่ดิพี่
ไงพี่
โชว์ปลากดใหม่ นี่นะครับ อย่างเยอะตอนนี้อย่างเยอะ แล้วก็นี่ทีเด็ด ทุเรียนต้นน้ำนะครับ
ถ้าเรา
ยังเยอะ ร้อยร้อยแล้ว
เหมือนไอศครีมไหม กรอบนอกนุ่มใน
ล่วงเลยนะล่วงอ่ะ
ด้วงเท้าเนี่ยทุกต้นอ่ะ
ผมไปซื้อบ้านเขามาจากกินแล้วเนี่ย
ล่วงเล็กเลยล่วงก่อนนะ ล่วงได้ไงวะ
รู้สึกต้นไง
แกเต็มที่เนี่ย
เต็มที่เลยอ่ะ
ล่วงอ่ะ
ครับ
ปิง รูดจากต้นล่วงเองมันคือ
เด็ดเด็ดกว่าบ้านเยอะเลย โคตรเด็ด
ร้อนอ่ะ
เป็นไงครับน้าแม็กผลประกอบการ ได้กี่ตัวแล้วครับน้าแม็ก
หนึ่งตัวถ้วน
ได้ปลาอะไรครับผม
ปลากระสูบ
ไซส์ใหญ่ไหมครับ
ไซส์เท่านี้
โอ้โหมีค่านะมีค่า ไอเต๋อตองพนันกับกูป่าว่ามีแห้วอ่ะ
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
พี่ได้3ตัวไอป่านได้4
มีใครได้ใส่บ้างวะ
ไอป่านได้ใช้โล6
กูได้เท่าไอ้ป่านกูเท่าแขนนะ
เหรอไม่ของเท่าโล อยากได้ปลาก็ต้องลงทุนลุยกันหน่อยนะครับ มันต้องมีนะครับผมอย่างนี้เพื่อนผมได้ปรากฏไปก็ เยอะแล้วนะครับ น่าจะแบบมันรู้ว่าน้ำมานะมันก็เลยขึ้นมา รอน้ำก่อนนะครับผมมาฝูงไม่ค่อยใหญ่ครับฝูงเล็กแต่ก็มีไข่แล้วนะครับถึงตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ต่อไปก็ต้องมานั่งแบบ ไล่หากันหน่อยนะครับว่าจะเจออีกไหม
ไหน ปาดติดกด
ดีดให้พี่เพียวเพียวเพื่อนป่าหน่อย ก็โดนปรากฏกันหมดเลยวะ
เอาดูปลาใหญ่กันหมดแล้ว ผมใส่นี่แหละ
โดนไปแล้ว
พี่ปลาใน2 โล2 โลพี่ใส่ตัวนิดเดียว
ผมต่อให้ไงผม1-3ไง แค่โลเดียวผมก็น้ำตาจะไหลแล้วก็จะเอาขึ้นมาได้ แต่น้ำมันใสขึ้นนะ แล้วข้างบนมีแก่งอีกป่ะพี่ดิบ แต่ว่าน้ำไม่ลึกใช่ป่ะเล็กลงเล็กลง นี่นะครับเป็นอีกหนึ่ง mini trip นะครับผมของแก่งกระจานนะไม่ใช่มีแค่ กินปลาเขื่อนดูลิงว่ายน้ำนะครับ ยังมีการมาชม ทุเรียนที่สวนต้นน้ำแก่งกระจานด้วย ทางก็จะต้องประมาณนี้ขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาลงเขานะหนึ่งลูกต้องนั่งรถมาก่อนแล้วก็มาลงต่อเรืออีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาเดินข้ามเขาหนึ่งลูก
แต่ทุเรียนเนี่ยอร่อยมาก
ทุเรียนอร่อยมาก
อร่อยมากเคยออกรายการอนุวัฒน์จัดให้ช่อง 7
เคยออกรายการอะไรนะอนุวัฒน์จัดให้ช่อง 7
ออก โอ้ยออกเยอะออกอินฟูมาถ่ายกันเยอะ
อินฟูมาถ่ายกันเยอะครับ
เราก็ใช่ไง
<laughs> เราก็เป็นนะ นี่บรรยากาศ ข้างในนะครับผมไม่ใช่สำหรับอยู่อาศัยนะครับให้สำหรับทำการเกษตรเท่านั้นนะครับบางวันช้างก็ลงมานะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วย
มีครบละทั้งเก้งทั้งกวาง
เก้งกวางช้าง
เม่น
เม่นลิง
สัตว์ป่าลงมาเป็นพัน
สัตว์ป่ามาหมดเป็นพันเพราะว่าก็ลงมากินสวนกล้วย
อีเห็นนี่ลงทุกคืน
อีเห็นลงกลางคืน
ลงทุกคืน
ลงทุกคืน
มากินกล้วยกินผลไม้
มากินกล้วยกินผลไม้นี่ไงพูดตามคำพูดเด๊ะๆโอ้ยเหนื่อย
นี่ไงต้นทุเรียน คือระดับความสูงแบบนี้
นี่ต้นทุเรียน
ต้นนี้ต้องมี20 ปี
ไหน
เนี่ยสูงขนาดนี้
20 ปี
ต้องมีเกิน20 ปี 30 ต้น
พามาดูต้นทุเรียน 20 ปีบนป่าต้นน้ำแก่งกระจานนะครับ ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะ
นี่น้อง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 
ไหนๆเฮ้ย หูยไม่รู้ในกล้องถ่ายทันหรือเปล่าไหนต้องเข้าไปเงียบๆเบาๆเงือกใหญ่ป่ะหรือแก๊ก
นกแก๊กแหละ ไหนนะ เขาเตือนไปไหนหมดเนี่ย
แต่มาแล้วต้นเนี้ยนี่นะครับ ทุเรียน20 ปีนะ
น่าจะเกิน20นะต้นใหญ่ขนาดนี้
น่าจะประมาณสัก25
น่าจะเกิน ใหญ่ขนาดนี้ ไม่มากเกินไป
ความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่คือก้านทุเรียนนะก้านทุเรียนมีมอสขึ้นอ่ะที่ดูดิ
เพื่อให้ต้นไม่ตาย
แล้วตอนนั้นบ้านที่เรา
อยู่มานานขนาดไหนวะเนี่ย
มันคือความชื้นไง
มีมอสขึ้นอ่ะมีมอสขึ้นหมดเลยอ่ะดูดิ
ป่ามันชื้น
บ้านที่เราไปนั่ง
โอ้โห
นั่นอย่างเงี้ย
แล้วลูกไปไหนหมดวะเนี่ย
ต้องมีบ้างนะ
เหม็นยิบหายเลย ทุเรียนต้นครูนะครับผมนี่ โอ้โห
ไม่หมดเกลี้ยงจริงอ่ะ
ปลูกอะไรไว้ขนาดนี้นะขึ้นไปไงวะขึ้นได้ป่ะพี่เอ
เดี๋ยว
นี่เขาขึ้นไปที่ทายาแล้วเนี่ย
ใส่ไม้ไว้ทำไมอะพี่เอ
การกิ่งหักแล้วก็มันต้นมันใหญ่มากมันเก็บไม่ได้ไง ต้อง
ใช่นะ
น่าจะก้านยาวนะเนี่ย
ต้นนิดเดียวเอง
แต่ก้านยาวมันต้องกลมสิวะมันไม่กลมวะ
ลูกอะไร
ต้นยาวอยู่ไหนวะ
เขาบอกว่าเป็นก้านยาว
ครับผม ขามา ขากลับ
กินข้าวสุดหรู
มันจะพอ นี่ครับดู กระสูบกลางน้ำนะครับอย่าประมาทนะผมกับหมาย น้ำนิ่งๆแบบนี้นะแต่ว่ามีหินอยู่ก้อนหนึ่งนะผมอยู่ตรงกลางน้ำนะ ดูไว้นะครับว่ามันก็แบบไม่ใช่ขี้ๆนะดูขนาดดิโอ้โห ตัวเดิมเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ที่ผมได้ไซส์โลมาประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะครับกับหมายน้ำนิ่งๆแบบนี้นะ โอ้ยอยากดูเพิ่มเติมกว่านี้ไปดูใน TikTok ผมได้นะ TikTok เดี๋ยวผมย่อไว้ให้ดูดิ
โตกว่าตัวที่แล้ว
โอ้โหใหญ่กว่าปะ
ใช่ใช่
โอ้โหบาลากาก
เก็ดหน้าว่านะ
ตายแล้วกี่ตัวแล้วเนี่ย1
เห็นไหม
3 4 5
<laughs>
เอ้าหลุดพอดีเกือบไป
ดีไม่ต้องเราไม่ต้องปลด
โอ้โหอันตรายมากนะครับผมจริงๆแล้ว gripper แบบ สำคัญมากเลยนะ ดูดิ เฮ้ยนี่อันนี้มีโลเกือบครึ่งได้
ใช่
ใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ะโอ้โหเป็นลักกัก แม่งเอ้ยใหญ่กว่านี้ได้ไงวะเนี่ย
หมายเดิม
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 ก็เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ ปลาก็ขึ้นไปผสมพันธุ์เฮ้ยตรงนี้สีสวยกว่าเดิมดูดิ
ใช่
สดเลยอ่ะ ช่วงนี้ปลาก็ขึ้นไปผสมพันธุ์กันค่อนข้างจะเยอะนะ ก็จะปล่อยให้ไปผสมพันธุ์เหมือนเดิมใครถามว่าแบบว่าปลามันมีปากเนี่ยมีแผลที่ปากแล้วมันจะกัดอีกไหมนะผมจะบอกให้ว่านี่ก็มีแผลก่อนนะครับ นี่ก็มีแผลมานะเหมือนโดนมาก่อนแล้วเลย
ใช่
เนี่ย ใช่ไหมไต่ดูดิ
ใช่
มันก็กัดอีกเนาะ
กัดอีก
ใช่ยังไงก็ รณรงค์นะครับการ ตกแบบ catch and release นะตกปล่อยไปเฮ้ยจะเย็นลูกเดี๋ยวปล่อยแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วเนี่ยทุกตัวเลยสัมผัสได้นะครับว่าไข่เต็มท้องเลยเนี่ย มะลักกักอ่ะเดี๋ยวไปปล่อยกัน มาแวะพักนะครับตอนนี้ฝนลงพรำๆแล้วก็มีลมเป็นริ้วๆมาหน่อย ก็คิดว่าตอนเย็นๆกระสูบน่าจะขึ้นแถวนี้ดีนะครับก็เลยกะว่าจะมานอนพักเล่น สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว พอกระสูบเริ่มขึ้นฝูงมันก็จะปลุกเราเองแหละแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกต่อกันตอนนั้นนะครับ ไปนอน ผมเพิ่งทราบนะว่า มันไม่ใช่ แบบ ที่เขาขุดต้นไม้ไว้นะครับมันคือ หลุม งวบเลยนะเนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยออกนะ มันคือหลุมปลานิล หลุมปลานิลหลุมปลากายนะครับเวลาแบบ น้ำท่วมอ่ะ ปลานิลเขาก็จะแบบมาขุดหลุมไว้ โอ้โห เพิ่งรู้ ว่าหลุมเยอะขนาดนี้ดูดิ ดูแต่ละหินดิแต่ละหลุม หลุมปลานิลหลุมปลากายทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยดูดิ โห เยอะจริงที่นี่ ตอนแรกผมคิดว่าแบบมาขุดต้นไม้ทิ้งไว้นะ ดูดิ แต่ละหลุมหลุมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โห ไม่บอกนะว่าขุดแบบหรือว่าดินทรุดหรือว่าแบบปลูกต้นไม้อะไรไว้นะเพิ่งมารู้จากไตเรือนี่แหละว่าแบบมันคือหลุมปลานิลหลุมปลากายอะไรพวกเนี้ย แต่มันไม่มีตอขึ้นแถวนี้น่าจะเป็นหลุมปลานิลมากกว่ามั้ง ถ้ามีติดกับตอแล้วเป็นหลุมอย่างนี้น่าจะเป็นหลุมปลากายเนี่ย เวลาน้ำขึ้นมาแล้วแบบมันมา ทำรังนะเห็นชัดเลยนะครับอย่างเงี้ย ถ้าเกิดตีหน้าดินลงไปเนี่ยคือแบบว่าไงก็โดนอ่ะ มันต้องขุดหลุมทิ้งอ่ะ สภาพความอุดมสมบูรณ์ของป่าแก่งกระจานนะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ผีเสื้อสายพันธุ์นี้ออกนะครับใครรู้บ้างว่ามันคือ ผีเสื้ออะไรนะ ดู บินกันล่อนเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ
นอนยังไง
นอนได้สบาย บรรยากาศ เนี่ยนอนกลางเต็นท์ได้ สนามหญ้าก็ได้ตกปลาก็ได้ โอ้สบาย ชิวๆเลย
มีคนนอน นอนด้วย นะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ พอแล้วนะเดี๋ยวเรา เข้าฝั่งกันตอนนี้เพราะว่าฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะสัก 5 โมงเย็นก็กลับไวหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้ตกเป็นช่วงเย็นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับผมก็ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมจะได้ครบ 1,000 ไวๆนะ <laughs> เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆมากขึ้นนะตอนนี้ก็จะกลับมาเริ่มแบบขยันมากขึ้นหน่อยหนึ่งเริ่มมีเวลามากขึ้นแล้วครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับช่อง ZaiFish ครับ